เบิ่งไหม แต่ละหน่วย พุ้นน่ะ
โอ้ สะใจเลย
เออ หน่วยใหญ่
ๆ คุ้มค่าเลย ภาษาบ้านเขาก็ป๊าด ตัวใหญ่แท้ ภาษาใต้ก็ไอ้ยาละก็
บ่
ตัวโทเทน
นั่นๆ ในกอเขานะ เออ
ตั้งนาน ตาลายเมื่อไหร่นี่ เนียนน้ำ โอ้ย ใหญ่ตัวนี้
โอ้
ใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้นี่อีก
เอ้า
เออ ใหญ่ดีไหม
ว่าโอ้ ว่าหอยใหญ่ว่าเนี่ยใด
เอาภาษาใด
เอาภาษาอีสานนี่แหละ หอยใหญ่
ป๊าด ภาษาอีสานต้องป๊าดก่อนเลย ป๊าด
โอ้
บักใหญ่ ธรรมดาอีกแล้ว
<laughs> เป็นน่ะ ถ้าสิเปรียบกับครึ่งสอบ แต่หน่วยใหญ่ๆ พร้อม พุ้นน่ะ ใหญ่อีหลีเลยเนาะ พุ้นน่ะ ถ้าสิเปรียบกับครึ่งสอบ แต่หน่วยใหญ่ๆ พร้อม พุ้นน่ะ ใหญ่อีหลีเลยเนาะ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันออกล่าหอยเชอรี่อีกแล้ว
เมื่อวานเนี่ยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย บ่ได้ไปทางใด บ่แม่นบ่ได้ไป ไป แต่มันบ่หมาน
ไปบ่หมาน
ไปเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ ตามโคกบ้านโคกก่องหั่นแหละ ไปเลยได้เห็ดข่าฮ้อนบ่จัก 10 ดอก ก็เลยบ่ได้ลงคลิปซับ อยากอายลงเห็ดข่า 10 ดอก เห็นในตลาดมีขายได้สะ แต่มันไปออกทางอื่นหั่นนะ
ทางอื่น
เออ โคกบ้านอื่นเฮาเขาบ่จัก เอ้า บ่าวเคน ดินหายไปแล้วนี่
เออ
มือหา มันบ่ได้เป็นแบบนี้เด้เนาะ
เออ ฝน
เออ
น้ำมันขึ้นน้ำนี่ไม่รู้กินหอยเขาหาย โอ้ย นี่อยู่นี่
เออ มามื้อนี้น้ำหลายพี่น้องจ๋าเด้
ถึงตัวนี้ ปักนี่
เออ ปักใหญ่ เขาติ๊กบ่อยากถ่ายน้ำ กล้องมันบ่โฟกัส จักโลด
ออนซอนนำ แม่ มันใหญ่ โอ้ สองหน่วย ปักนี่ ดูดิ เต็มอยู่ เอาแต่ตักน้ำขึ้นก็ตักง่ายได้ บ่ต้องลงไป
เออ แม่น
ขึ้นมาเด็ก
ยังบ่ได้หาไม้โตเลย แต่ว่าน้ำหลาย ข้อดี มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่ต้อง อันนั้น ยื้อไกล
เออ แต่บ่รู้ว่ามันเข้าป่าบ่
สติ๊กว่ามีผลนะ บ่าวเคน จักโต โอ้ย นี่ดิ เห็นบ่ ตัวบักใหญ่เลย บ่าวเคนจับเอาดูค่ะ แทกใส่มือ
โอ้โห
พุ้นน่ะ ตัวใหญ่แต่หัวอ่อนเด้อจ้ะ
กรอบดี
นี่นี่ บ่าวเคนอีกตัวหนึงนี่
ลงแล้ว
ตอนนี้สาวติ๊กมา โอ้ นี่นี่กล้องบ่โฟกัสเลย
ได้ยินเสียงเขามันจะลงแล้ว
7 โมง 40 ตอนนี้
มาแต่เช้า
หากบ่ได้มาไต่กลางคืน บ่กล้ามากลางคืน ย้าน บ่คุ้นชินพื้นที่ มาตอนเช้าเอาได้เท่าใดก็เอา
เช้านี้ก็
กินไล่ใด
ตะหวาดตะไหวเลย รอบก่อนมืดเลย
มื้อนี้สาวติ๊กสิ
โอ้ยแน่
มื้อนี้สาวติ๊กสิเก็บเข้าไปในบ้าน ไปเยี่ยมญาติพี่น้องในบ้าน เพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นแบบนี้ สิเอาไปต้อนเพิ่นแล้วก็กินซุมกันหั้นนะ บรรยากาศแบบนั้นหั้นนะ เมนูหยังบ่รู้เลย เอาไปฝากเลย เออ เอาได้หอยเชอรี่มา เอาบ้านเฮาสิประมาณว่าถ้าเฮาบ่สบาย กะญาติพี่น้องหรือคนในหมู่บ้านก็มาตุ้มมาโฮมมาเยี่ยมมายามกันหั้นแหละเนาะ ก็เอาของอยากของกินมาสู่ซุมกันกินไปซั่นแหละ
ทางคุณเป็นซั่นล่ะ
โอ้ ปลาบ่าวเคน บ่ค่อยเห็นเนาะทางนี้เนาะ
แม่นพวกครับ
บ่าวเคน สามหน่วย จุดนี้
นี่จุ่มนี่
เอาเปล่า เออ มึงไหม แต่ละหน่วย
ดีเด้
คุณน่ะ
สะใจ
เออ หน่วยใหญ่
ๆ คุ้มค่าเลย
น้ำขึ้นได้แต่ว่า
น้ำขึ้น
มีฝนอยู่ดอก ย่ามันเข้าป่าบ่าวเคนเลย
ยามแล้วนะ เปลือกเต็มอยู่
ในป่าไผ่หั่นเนาะ
มันมาแต่ไส มันจักแล้วปีนี้น้ำท่วม
น้ำท่วมแถวนี้
มันท่วม
แต่ว่าถ้าถามว่าเนี่ยนะบ่าวเคน ถ้าถามว่าหลาย บ่สู้น้ำลดเนาะ
แม่น
มันไปไง น้ำมันกระจายไปทั่วหั้นนะ มันก็เลยแบบสามารถกระจายไปทั่วได้คือกัน นี่ นี่ ออนซอน ออนซอน พี่น้องยังออนซอนนำ น้ำไหลเลยมื้อนี้ นี่บ่าวเคน คือมีเปลือกอะ เขาเจ้ามาไง่เอาดินี่
มีคนมางัดได้นี่เนาะ
เออ ดิ เปลือกเต็มเลย
พอแล้วมันจึงบาง
<coughs> สมพอมันจึงบางเนาะ เบิ่งคลิปเฮาแน่เลยบ่
จักแล้วมุมนี้ เออนะ
เออ
เอาโลด ช่วยกันกำจัดดีกว่าใช้สารเคมี
กำจัดโดยการ
กิน กินแบบนี้มันบ่ดับดอก มันไข่ไว้แล้ว
โอ้ย มันไข่เต็มนึง
แต่ว่าเพิ่น บางทีเพิ่นวางยาหั่นดับอีหลีเด้ บ่มีเลยเด้ เพราะว่ามันกัดต้นข้าว เพราะว่าอันนู้นอันนี้ เพราะว่าหอยเชอรี่
กัดต้นข้าวแล้วก็ใส่ยาเบื่อตัวเนาะ
แม่น ปูเปอร์
อันนี้ ดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่ค่ะ
นี่หาได้คือเก่าไปแหละ
สำกินเนี่ยค่ะ บ่ดับดอก สารเคมีค่ะดับแม่นความอีหลี อุ้ย น้ำเนาะ คือสิเต็มป่าไผ่อีก
เต็มอีหลี
นกปากห่างลงกระดับอยู่ใด เออ
เออ ดับมันก็บ่ได้ดับเสียงปานนั้น
เนาะ แต่ว่าสารเคมีนี่แบบตายเรียบเลยเด้เนาะ
ตายเรียบ น้ำไหลขึ้นนี่บ่ มื้อนี้น้ำไหล
เออ น้ำไหลมื้อนี้
น้ำมันขึ้นมาจาก
หัวใหญ่ เมื่อคืนก็ได้น้อยหนึ่งฝน ผ่านแล้วบ่พายุบ้านเฮา ผ่านแล้วจะได้ใส่ปุ๋ยน้ำ บ่แม่นหยังดอก บ่แม่นใส่ปุ๊บแล้วมื้อแลงตกมาเลยโย
ผมจะฟ้าฮ้องเมื่อวานก็ตกหึ่มหึ่มอยู่
เอ๊ะ หน่อยเดียว
นั่นแหละ มันเขาบอกบ่ได้เลยค่ะ ฟ้ามาแบบนั้นน่ะ ฟ้าโลยแต่ไหน
กรมอุตุก็เขาประกาศว่าสิมีฝนถืกอยู่ เพราะว่า หากเอาอีหลีแล้วถืกหน่อยเดียว
มีมองมาใส่แล้ว
ปลาจนขาว มองหรือแต่อันนี้กับเจ้า เด็ก บ่เห็นเนาะในกล้องพี่น้องนี่ดิ ลักมอง ถืกมาแล้ว อุ้ย โอเค นี่นี่นี่ หอย เฮ็ดหยัง ไปยกเบิ่งของกระเจ้า
มาปลาอย่างติด
ปลาขาว
มันฟูมองเก่าเลย
ฮะ
มองเก่าเลยก็ยังไม่ดี จะเอามองเก่ามาขึงไว้
อ๋อ
ขาดไปแล้ว
มามามา มาเก็บหอยเฮานี่ นี่เด้อ หน่วยนี้นะ เลาะไปทางพี่บัดนี้
ทั่วกันเลยนะ
แม่น นี่ อยู่ในทางน้ำท่วมนี่ สองหน่วยกอดกันอยู่นี่
สองตัว
โอ้ อยู่แบบนี้เลย
น้ำท่วมหมด
มาเมื่อหันยังบ่ท่วมปานนี้เนาะ
แม่น
ป๊าด ดอกสโหน่นะบ่เคนเนาะ
ใช่ ดอกสโหน่ เออ แม่นหมดเลย
เออ
อยู่เป็นคู่เลยแท้ทางนี้นะ
เอาเคนเกือบบุดแตกแน่
แตก บ่แตก
ฮะ แสดงว่าคู่สติ๊กแตก เก็บไปผู้เดียวเลย ใส่ถุงเท้านะ บ่อยากเปียก เอาเลาะผู้เดียวเลย เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องลบไปทางนี้ ค่อยถ่ายพี่น้องเลาะไปทางนี้อีก อยู่นำสติ๊กตัวหนึ่งบ่เคน ตัวใหญ่เลย
ตัวพวกใหญ่สิได้หลายอยู่ไปเมื่อกี้
บอก นี่ดิ กำลังไต่เลยนี่ก็เลย
ขึ้นตามถนนเลย ตัวใหญ่
เออ มันจะตัวใหญ่ๆ ดิ น้ำสะเทือนมาแล้วก็หยุดไต่
โอ้ ตัวใหญ่อีหลี
ตัวใหญ่อีหลี เบิ่งเด้อ
เนาะ เต็มกำ
หัวกรอบหวานมาก <coughs> จักเมนูแกงกะทิ จักเมนูตำใส่บักหุ่ง จักเมนูย่างจิ้มซีฟู้ดเลย หลายเมนูเลย ทอดแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พี่บ่าวเคน ลอยอยู่กลางน้ำพุ้น
เนาะ ตัวใหญ่
สะใจเนาะ กับข้าวจากธรรมชาติ
ตัวบักใหญ่
ตู้เย็นธรรมชาติเพิ่นว่า อยากกินหยังก็มาหาเอา นี่ตัวหนึ่งเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่
ชุบ ของดี ของดีอะ ยักษ์กะลัน
เอ้า บ่แม่น
อะไรหยัง
ไอ้ก้อนหินตกน้ำนึกว่าถุงยางเขียวค่ะ เต็มฟิตไว้อยู่เด้ ตอนก็ได้
ตายแล้ว
หาแต่ละมื้อ แบ่งกินแล้วก็แบ่งฟิตไว้พร้อม
นี่ ใกล้ๆ ต้นข้าว
ถ้าเห็นสีทอง เห็นมั่งเนี่ย
ยังบ่เห็นเลยนี่
เอาไปปล่อยสระปล่อยบ่อแล้วจ้ะ มื้อหั้นหาได้สามหน่วย
ปล่อยไว้
ปล่อยไว้
เอาให้แซ่บเลย กรอบ ราคาพร้อมอะ
แม่น
คนนิยมเลี้ยง โอ้ย คู่เลย สองตัว สองตัวใหญ่
ชอบไหมหอยใหญ่
ว้าย มักเมื่อปี หอยใหญ่
ๆ กินแซ่บบ่หอยใหญ่
ใหญ่ เต็มไม้เต็มมือ โอ้ ข้างใน
หลายบ่ หอยใหญ่
สามตัวนี่
กินคนเดียวค่ะ สามสี่หน่วยค่ะ
อิ่ม
อิ่ม เมนูหยังก็ได้ เพราะว่าเวลาเอามาหั่นมาซอยเป็นชิ้นเลย
มาหั่นกี่ตัวนึงวะ สี่ตัว ห้าตัวนึง
แกงกะทิค่ะ
จะมาแกงกะทิให้
กินกับบุกแซ่บสิบ่เบิด
กินเบิด แกงใส่ใบชะพลู แกงกะทิ หอยตัวเติบๆ นี่ดิ โอ้ย
เห็นหอย จับหอยหลายโตเลยได้มื้อนี้เนาะ ตื่นมาก็ได้จับหอยเลย
เอ็ดจูนพูนอยู่
<laughs> เต็มไม้เต็มมือ
ใช้คำนี้ได้บ่
ได้ จับหอยได้เบิดเลย
มันตัวใหญ่ดิ
มันตัวใหญ่ ดีดีดี แม่นบ่คะ แม่น
สองตัวพุ้นนะ หนึ่ง สอง เป็นภาษาใต้เขาก็เรียกหอยเติบเติบ
<laughs> บ้านเฮาเด้ หอยใหญ่ๆ อ้วนๆ <coughs> เสียงคุณครูกับนักเรียน มีหนึ่งหน่วย
โอ้ ตัวใหญ่เยอะ
หอยนี่ เท่าที่เคยมาเก็บ ลบไปลบมามันขึ้นมาใหม่
โอ้ ไง
จักมันมาแต่ไส ย่างกลับไปกลับมา อ่ะ มาอีกแล้ว
นี่ตัวนึงครับนี่ ภาษาบ้านเขาก็ป๊าด ตัวใหญ่แท้ ภาษาใต้ก็ ไอ้ยาละก็
บ่
ตัวโทเทน
นั่นๆ ในกอเขานะ เออ
ตั้งนาน ตาลายเมื่อไหร่นี่ แม่น้ำ โอ้ย ใหญ่ตัวนี้
โอ้
ใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้นี่อีก
เอา
เออ ใหญ่ดีไหม
ว่า โอ้ ว่าหอยใหญ่ว่าเนี่ยใด
เอาภาษาใด
เอาภาษาอีสานนี่แหละ หอยใหญ่
ป๊าด ภาษาอีสานต้องป๊าดก่อนเลย ป๊าด
โอ้
บักใหญ่ เห็นไหม ใหญ่ยาวๆ เลย ใหญ่ เห็นไหม โอ้ย นักละ
นักแล้ว
ได้ลบไปลบมาซื่อด้วยนี่
ตัวใหญ่ๆ อ่อนสอนเว้า เอ้า อยู่คำเดียวเบิดคลิปซื่อๆ นี่ล่ะ
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆ อู้ สามสี่โต ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา ตัวนี้ ตัวที่ห้า ตักเลย โลหาตัวนี้ โอ้
นี่ต้นข้าวเลย นี่ตัวนี้ โอ้ย
มา มา
เดี๋ยวก็จะเห็นแล้ว
เออ กอข้าวนี่ พวกตัวนึงอยู่ไกลขนาด อยู่บ่ถึง นี่ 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 ตัวนี้ เออ ตัวนั้นน่าจะอยู่บ่ถึง โอ้ สองบ่เคน
ชอบอยู่ในกอข้าว
มันอยู่ในกอข้าว พี่แม่นบ่ พี่ดำคุ่มตะคุ่มอยู่พี่ โอ้ย แม่นอีหลี บ่เคนปะ นี่ นี่ นั่นน่ะ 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 เห็นบ่ นี่ นี่กอข้าวตัวนานี่ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ล้มหมดแล้วข้าวทางนี้
ล้มหมดแล้ว ประสานกันแบบอีลุงตุงนัง อายุอะยะ พี่บ่เคน
หอยถลอก
หอยถลอก
ถลอก
เห็นปะ ดิ โอ้ย หลายขนาด เออ
กอข้าว หนึ่ง สอง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เก็บเป็นลายตา
ลายตาอีหลี จ้องน้ำ ถ้ามันเป็นแปนหรือโล่งๆ ก็บ่ต้องจ้องหลาย ก็สิเห็นตะคุ่มตะคุ่มดำๆ อยู่
มันเป็นตลาด มันบ่ออกมา
เออ มันมักอยู่ในกอข้าวเนาะ เอาเลาะเก็บไป เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าได้ดอกได้หลายส่ำใด สิเลาะไปฮอดกอไม้หั่นล่ะ ป๊าด บ่าวเคน โอ้ย อยากลงไปเด้ ชันตึกลิกอยู่
สามตัว
อย่าให้มันแยกออกจากกันเด้อ โห จักรูปเนี่ย สวยดี ให้มันกอดกันอยู่แบบนั้นแหละ เอามาเด้อสะเลย
โอ้ มันก็ เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อน
ฮึบ ตัวไหนตัวนึง ทุลักทุเลขนาดนี่แหละ สุดอยู่กิ่งไม้นี่แหละ หาอีกก็บ่อึดดอก แต่ว่าพอละ จักโตให้อีกตัวนึง เออ แฮงหาแฮงเจอ แฮงเดินแฮงได้
เด้
สวยมาก มันอยู่นำกันแบบนี้เลย หอย
สามเส้า เราสามตัว
ว่าซั่น <laughs> ไปเบิ่งผลงานปุ๊บ ก่อนรถจอดพุ้นแหละ เอาไปรวม
ธรรมดาอีกแล้ว
<laughs> คุณน่ะ ถ้าสิเปรียบกับครึ่งสอบ
นี่ดิ
แต่หน่วยใหญ่ๆ พร้อม คุณน่ะ ใหญ่อีหลีเลยเนาะ ออนซอน หน่วยใดก็ได้ หัวแกะออกมาก็อ้วนสมโตสมตนอีกต่างหาก บ่ได้ว่า เออ เปลือกใหญ่แล้วหัว มันจะมี
โอ้ย หนัก
<laughs> มันจะมีช่วงที่มันจ่อยอยู่เด้อ
แม่น มียาม
มันบ่สมโตมัน คือหน่วยบักใหญ่ แต่พอแกะโตออกมาตัวน้อยๆ นี่ มันจะมีช่วงของมันอยู่ แต่ช่วงนี้ยอมรับว่าหอยอ้วน สมบูรณ์ เอากระสอบมาใส่บัดนี้
ใส่เทื่อนึง
เออ กระสอบมาใส่เทื่อนึง เพราะว่าจะใส่กระสอบเลย บ่าวเคนว่า มันสิหนัก
เวลาย่างไปย่างมา มันสิ อันนี้มันสะเด็ดน้ำไง
นั่นแหละ
แต่เขาก็ต้องใส่กระสอบมือ บัดสีเพื่อนนี่เอาไปแบบนี้
<laughs> เพื่อนก็สิทักว่า โอ้ หอยใหญ่แล้วว่ะ แม่น บ้านเฮาเอิ้น ได้หอยใหญ่มาแต่ไสนะ แบกพายเมืออีกแล้วมื้อนี้
ครึ่งสอบอีกแล้ว
ครึ่งสอบ
ธรรมดาเด้อ แกะได้หลาย หัวมันใหญ่สมหัวสมตนสมโต แซ่บอีกต่างหาก
แม่น ไป แบบนี้เมือสาวติ๊กก็สิเอาเข้าในบ้านไปให้
เขาเจ้าทำเนาะ
ให้เขาเจ้าทำ
เอาท่าจะไปกินเนาะ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ หาแล้วเนาะ ก็หากินตัวบัดนี้
ฝากไปต้อนคนในบ้าน
แม่น
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า